สวัสดีครับ วันนี้ก็ได้นำเอาพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ กรุใหม่ บางขุนพรหมมาให้ศึกษาและรับชมกันนะครับ องค์นี้เป็นลักษณะ แม่พิมพ์ของพระวัดระฆังนะครับที่ถูกนำมาฝากกรุบางขุนพรหมไว้ ลักษณะของเส้นสายต่างๆก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพอย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นใบหน้าหน้าอกนะฮะหรือเส้นของแขน หรือตามหน้าตักตามฐานต่างๆนะครับตลอดจนพื้นผิว ที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีการงอกของปูนเป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ตามขอบตามมุม ก็มีลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ อันนี้ เป็นการพิจารณาจากรูปภาพที่ถ่ายด้วยกล้องมือถือธรรมดานะฮะ เราก็ยังเห็นการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพที่ชัดเจนแบบนี้นะครับ ส่วนด้านหลัง นะฮะ เส้นของสี่เหลี่ยมชิ้นฟักก็ไม่ได้เป็นเส้นตรงเหมือนไม้บรรทัด มีเว้ามีโค้งนะฮะก็ถือว่า ตรงกับมาตรฐานของพระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ตาวัด ปั๊มได้ปราณีตเรียบร้อยนะฮะ เจดีย์ก็อยู่ตรงกึ่งกลางองค์พระ แสดงว่าคนปั๊ม มีความปราณีตนะครับ เส้นสาย น้ำหมึกก็เป็นสีน้ำเงินนะครับ ส่วนเนื้อพระด้านบน มีลักษณะสูงสูงต่ำๆซึ่งเกิดจากปูนที่งอกขึ้นมานะครับ ด้านข้างนะฮะตามขอบตามมุมก็มีรอยปีรอยแยก มีขี้กุลงไปฝังติดนะครับ ด้านใน ดูภาพฝั่ง ซ้ายมือของท่านนะฮะจะเห็น องค์พระงดงามนูนเด่นนะครับ เส้นสายค่อนข้างจะชัดเจนสมบูรณ์นะครับ พื้นผิวเป็นลักษณะของผิวของหางกระเบน องค์นี้ดูลักษณะของแม่พิมพ์ก็น่าจะเป็นแม่พิมพ์ของหลวงสิทธิการนะฮะสังเกตดูช่วงหน้าอกจะเป็นเอกลักษณ์ของพิมพ์นี้นะฮะตลอดจนฐานสิงห์ ก็จะเป็นเอกลักษณ์นะครับ คิกุก็จับติดพอสมควรนะฮะ แต่ ในพื้นส่วนที่สูง ก็ยังพอมองเห็นที่อย่างชัดเจนนะครับ ด้านหลัง ก็ถือว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพค่อนข้างจะเยอะนะครับ ประเดี๋ยวมาดูกันว่า ปูนที่งอกขึ้นมาหรือการเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพ จะเป็นอย่างไร นะครับ ภาพนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะจะมีลักษณะสูงสูงต่ำต่ำนะครับ เส้นซุ้ม ด้านบนก็มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะ พระเกศยาวไปจรดซุ้ม ช่วงนี้ ขี้กรุค่อนข้างจะเยอะนะครับ แต่ช่วงนี้เราจะเห็นพื้นผิวที่เป็นลักษณะของผิวหางกระเบน หน้าอก ก็มีการเซตตัวนะฮะเนื้อเป็นตะปุ่มตะป่ำ หน้าท้องวงแขนก็เช่นเดียวกันนะครับ พระสมเด็จที่อยู่ในเจดีย์บางขุนพรหมนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงตำแหน่งไหน เราก็จะเห็นเนื้อที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ช่วงนี้เป็นช่วงของหัวเข่าซ้าย ตรงนี้เป็นเส้นชายจีวร ช่วงนี้เป็นช่วงหัวเข่าขวานะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะมี มิติที่สูงสูงต่ำต่ำนะครับซึ่งเกิดจาก การเซตตัวการงอกของปูน ภาพนี้เป็นฐานบัวนะฮะ ที่กุจับติดบริเวณบนกับล่างค่อนข้างจะเยอะนะครับ อันนี้ถ่ายให้เห็นถึง ผิวพรรณที่เป็นผิวหางกระเบนนะครับ เนื้อที่มีขี้กุลงไปเกาะจับติด ภาพนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ ตรงนี้เป็นเส้นของฐานนะครับ อันนี้เป็นเส้นของหัวฐานสิงห์ ฝั่งขวานะครับ ภาพนี้เป็น ฐานล่างสุดหัวฐานด้านขวานะครับ ภาพนี้เป็นหัวฐานล่างสุดด้านซ้ายนะครับ ไม่ว่าเราจะดูตรงไหนเราก็เห็นผิวที่มีลักษณะ สูงสูงต่ำต่ำซึ่งเกิดจากการ เซตตัว เกิดจากการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ภาพนี้เป็นเส้นซุ้มฝั่งขวานะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน ตรงพื้นผิว พื้นคูหาก็เช่นเดียวกัน ภาพนี้เป็นบริเวณส่วนบนนะฮะ ก็จะเห็นการงอกของปูนตามขอบนะครับ มีรอยแตกมีขี้กรุไปฝังติด ภาพนี้เป็นเส้นซุ้ม ฝั่งซ้ายนะฮะ พื้นผิวที่เป็นผิวหางกระเบน ภาพนี้เป็น หัวไหล่ซ้ายนะครับ ตรงนี้เป็นซอกแขน ตรงที่เราเห็นเป็นสีแบบนี้ก็คือลักษณะของผลึกแคลไซต์นะครับ หน้าอกก็มีการเซตตัว ด้านหลังนะฮะ ตาเจดีย์หัวเจดีย์ก็ยาวไปจรดเส้นข้างบนนะครับ พระกรุนี้นะฮะที่ผมได้มา หลายพันองค์ เส้นของเจดีย์ ก็ ไม่เหมือนกันนะครับมีทั้งถึงเส้นข้างบนมีทั้งไม่ถึงนะครับ ก็ สามารถพิสูจน์ได้ว่า ตาเจดีย์จะมีลักษณะที่ไม่เหมือนกัน คนปั๊ม ก็มีหลายคนนะครับ น้ำหมึกที่เราเห็นเป็นลักษณะของน้ำหมึกที่มีสีแดงนะ แดงออกน้ำเงิน แดงออกม่วงนะครับ ที่ปั๊มทับขี้กรุก็จะมีสีคล้ำๆดำๆนะครับ ช่วงนี้เป็นลักษณะของปูนที่งอกขึ้นมาทับน้ำหมึก บริเวณ ตามขอบตามมุมนะฮะเนื้อก็จะมีการงอกของปูน เนื้อจะมีความแกร่งนะครับ ขี้กรุก็มีเศษไม้ใบหญ้านะฮะลงไปเกาะจับติด อันนี้ก็เป็นลักษณะของ ปูนที่งอกขึ้นมาทับ น้ำหมึกนะครับ พวกนี้ก็เป็นกิ่งไม้ใบหญ้านะครับของขี้กรุ กล้องกำลังกับ ตอนนี้เรามาดูองค์พระด้วยกล้องกำลังขยายสูงไปพร้อมๆกันเลยนะครับ เริ่มจากใบหน้านะฮะ สังเกตดูเนื้อนะฮะพระที่มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพจะมี ผิวที่มีลักษณะแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นลักษณะของแคนไซต์นะฮะ ไล่ลงมาตรงหน้าอก เนื้อก็เช่นเดียวกัน นะครับเป็นตะปุ่มตะป่ำ มีสูงมีต่ำ หน้าท้องก็เช่นเดียวกันนะฮะ ตามเส้นของแขนก็เช่นเดียวกัน อันนี้เป็นลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ภาพนี้เป็นหัวเข่าขวา ภาพนี้เป็นหัวเข่าซ้ายนะครับ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะฮะก็ควรจะมี ทั้งองค์นะครับ เนื่องจากพระ จะอยู่ใน เจดีย์ ที่มี อากาศชื้นนะครับมีน้ำในอากาศเยอะ กลางวันจะร้อนกลางคืนจะเย็น ปัจจัยพวกนี้จะเป็นตัวเร่งปฏิกิริยา ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ เราเจอลักษณะแบบนี้ก็ต้องเก็บนะฮะเพราะว่าเป็นสิ่งที่ ธรรมชาติสร้างสรรค์ไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นมานะครับ ดูตามขอบตามมุมว่าจะมี ลักษณะเป็นยังไงนะฮะ มียับมีย่นไหมมีปูนงอกเป็นก้อนเป็นก้อนไหมนะฮะ จุดเหล่านี้เป็นจุดที่เราต้องมา วิเคราะห์ดูนะครับ ประเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังนะฮะแล้วก็หยดน้ำยาเช็คอายุแคนไซต์ ด้านหลังนะครับก็มี การเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพอย่างชัดเจนนะครับ โดยเฉพาะตามขอบตามมุมนะฮะ พื้นผิวในช่วงนี้จะมีขี้กุ เราไปเกาะจับติดแล้วก็จะมีปูนงอกขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นลักษณะของผิวหางกระเบนนะครับ ตรงนี้ก็ใช่นะครับ ช่วงนี้ปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะหนานะฮะ น้ำหมึก มีลักษณะ คล้ายๆกับสีแดงอยู่ข้างใน แล้วก็เป็นสีน้ำเงินม่วงอยู่ข้างนอกนะครับ อันนี้ตาของเจดีย์นะฮะ การศึกษาสะสม พระสมเด็จนะฮะไม่ว่าจะเป็นพระสมเด็จ วัดระฆังหรือวัดอื่นๆ หรือวัดบางขุนพรหมนะฮะ สิ่งที่เราต้องมาพิจารณาอันดับแรกก็คือความเก่า และก็การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ส่วนถัดลงมาก็เป็นพวกมวลสารต่างๆนะครับ อันดับสุดท้ายก็คือเป็นลักษณะของพิมพ์ทรง ส่วนเส้นสาย ตำหนิต่างๆก็ควรจะเลิกดูแล้วนะครับเพราะว่า พระสมเด็จจะมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพไม่เหมือนกันนะครับ ถึงแม้จะ กดพิมพ์ในคราวเดียวกันนะฮะ แต่ว่า บางทีสีของพระ ตำหนิต่างๆก็อาจจะไม่เหมือนกัน นะครับ การพิจารณาเราต้องดูองค์รวมนะฮะ ดูขอบดูมุม ดูพื้นคูหา ดูเส้นซุ้มดูเส้นแขนดูหน้าอก ดูเส้นฐานต่างๆนะฮะ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะไปดู ตำแหน่งหยดน้ำยา เช็คอายุแคนไซต์ด้านบนนะฮะเพราะว่าด้านล่างจะเปื้อนน้ำหมึก เดี๋ยวจะหยดน้ำยาตรงนี้นะฮะ ตอนนี้ก็หยดน้ำยาลงไปแล้วนะฮะ ถ้าพระองค์นี้เป็นพระที่มีอายุถึงยุค มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนเปลือกหอย น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะเกาะเป็นเม็ดกลม บนองค์พระ แล้วก็จะมีฟองอากาศขึ้นนะครับ แต่ถ้าเป็นพระที่ อายุไม่ถึงเป็นพระใหม่ พระที่ทำด้วยปูนปลาสเตอร์หรือทำด้วยเรซิน น้ำยาที่เราหยดลงไปก็จะกระจายหายไปนะครับ อันนี้เราหยดลงไปเพียงไม่กี่วินาทีนะฮะ ฟองอากาศก็ขึ้นมาเป็นเม็ดโตๆก็แสดงว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีอายุเก่าถึงยุค แล้วก็มีส่วนผสมหลักในเนื้อพระเป็นปูนปากหอย จากนั้นเราก็ถ่ายรูปแล้วก็เช็ดน้ำยาออกนะครับ ตอนนี้เราก็มาดูด้านหน้ากันต่อนะครับ มาดูลักษณะของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ พระสมเด็จที่มีผิวพรรณ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพแบบนี้นะฮะ ถ้าเจอก็ต้องเก็บนะครับ เพราะว่าเป็นลักษณะของธรรมชาติสร้างสรรค์ นะครับไม่ใช่มนุษย์ทำขึ้นมา คุณอาจจะไปเจอคนบอกว่าเป็นพระที่ไม่แท้นะฮะ แต่ก็ไม่ต้องไปสนใจนะฮะเพราะว่า แท้หรือเก๊มันอยู่ที่เป็นพระของใครนะครับ ราคาแพงราคาถูกก็อยู่ที่เป็นพระของใครเหมือนกันนะฮะ ถ้าคุณมีชื่อเสียงโด่งดังมีลูกค้าเป็นเศรษฐี คุณก็สามารถขายพระได้ราคาเป็นล้านนะครับ แต่ถ้ามี ลูกค้าเป็นคนหาเช้ากินค่ำเป็นมนุษย์เงินเดือน ก็จะขายได้แค่หลักร้อยหลักพันนะฮะ หลักหมื่นก็ถือว่าแพงที่สุดนะครับ เดี๋ยวนี้พระสมเด็จสายอนุรักษ์นะฮะเขาก็ซื้อขายกันเยอะแยะนะฮะแต่ราคาอาจจะไม่ถึง หลักล้านหลักแสนนะฮะ แต่เขาก็อยู่ได้กันนะครับ อีกทั้งคนต่างชาติก็ มีความเชื่อถือ ในพระที่ อยู่ในสายอนุรักษ์ พระที่พิสูจน์ได้ตามหลักวิทยาศาสตร์นะครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ กรุใหม่ บางขุนพรหมนะฮะเป็นพิมพ์ทรงของหลวงสิทธิการ เป็นพระวรขังที่ถูกนำมาฝากกรุ บางขุนพรหม เพื่อให้ครบ 84,000 องค์ ตามคติความเชื่อโบราณแล้วก็เพื่อให้ทันฤกษ์มงคล ดังนั้นพระพุทธคุณก็โดดเด่นนะครับเพราะว่าปลุกเสกสองครั้ง คนที่เคยได้บูชาครอบครองไป แล้วก็มีศีลมีธรรม ชีวิตก็เจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ